สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรล่างกันอีกสูตรก่อนจะไปเอาบนเอาล่างเดี๋ยวสรุปล่าง ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยเอาล่างสูตรใหม่ สูตรพิเศษ สุดท้ายล่างสุดท้ายเนาะ EP 5 หมด เบื้องล่างกันเลย ลาว ล่าง2ล่าง3ล่าง4 <laughs> โอ้ยยังอยู่หลายเถอะวะ ล่างที่4ล่าง ประจำวันที่ 1/1/67 ย้อนดู3งวดเนาะ เราจะใช้ ไม่ได้ใช้เลขเยอะหรอก <laughs> ใช้รางวัลที่1อย่างเดียว ก็คือ6 0 8 6 6 2โอ้เขียนจอกันพวกเนาะขึ้นไปพุ่น ล่างไปที่37เราจะใช้แสน แสนหนึ่งครั้ง10ล่างหน่วยล่าง บวก9คงที่ <laughs> โจก็ตัวถึงจอย แล้ว ใช้ แสนพันบวก3แสน บวก3คงที่ สูตรล่างมันไม่คงที่เลย <laughs> สูตรล่างไม่คงที่เลย ก็คือ6บวก3บวก7บวก9 6บวก8บวก3เท่ากับ9บวก9เป็น18 8บวก7เป็น5 6บวก1แต้มเป็น6 3บวก6เป็น9บวก8เป็น7 บวก1บวก1เป็น9 6คู่ชุดตรงเอา6คู่เลยเนาะมาตรฐานดี ถ้า4คู่มันก็ น้อยไป57 58 59 67 68 69เลขออกไปที่59สีแดงขีด <laughs> ซ้ำๆย้ำๆ เลขที่ออกก็คือ 718 665 718 665ล่างไปที่59จะใช้เหมือนเดิมแสนหนึ่งครั้ง10ล่างหน่วยล่าง บวก9คงที่ด้วยจ้ะ แสน พัน บวก3คงที่ ก็คือ7บวก5บวก9 7บวก8บวก3เห็นไหมคะเห็นไหม ยืดขากล้องขึ้นหน่อยหนึ่ง เขาเห็นอันนี้ตลอดเลย7บวก5เป็น12 9บวก9เป็น18ได้0 1 7บวก3เป็น18 9 0จับคู่ก็คือ08 09 00 18 19 10ออกไปที่00เลขออกไปที่00 <laughs> คิดตรง สุดท้ายท้ายสุดเลขที่ออก 4 8 2 9 6 2ล่างไปที่0 0ใช้2ครั้ง ขีดมานี่บวก9คงที่4บวกพัน1ครั้งบวก3คงที่ เอาที่4บวก0บวก0บวก9 4บวก2บวก3อันนี้จริงตัวทางหน้ามันไม่มาเลยเนาะ ตัวด้านหน้ามันไม่ค่อยมา ก็ไม่แน่เลยเนาะ4บวก9เป็น13 3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9 0 1มาอีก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 แล้ว0มาอีกแล้ว จับคู่กันก็คือ3 9 3 0 3 1 4 9 4 0 4 1 FC ชอบตัวไหนก็จัดไปจัดเต็ม แต่ชอบตัวนี้มากที่สุดเลย ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ชอบไปที่9ที่ติด9ติด0นะคะ
เพิ่มพลังด้วยส้มตำครับ
9449 ใครชอบก็จัดไปนะคะ
เอาแม่นๆนะครับ แอดมินเจรุน
40 ตัวกัน แต่เลขที่ออกลงท้ายที่ นี่นะคะ หลัก10ครั้งที่ <laughs> ท้ายครั้งที่3นะคะ ครั้งที่3นะ ถ้าลงท้ายด้วย9มันจะต้องมี4ตัวนี้4ตัวนี้ จัดไป49ชอบ49มากเลย ไป49ถ้าใครชอบก็จัดไป3141นะคะ ถ้าไม่ชอบก็คือตัดออกไป เอาแค่4หาง4หาง ตัวนี้ถ้าใครชอบก็จัด ถ้ามีเลขในใจตรงกับตัวนี้ก็เอาไป ถ้าไม่มีก็ตัดออก6คู่ชุดตรง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ FC ที่รัก แคปไว้ลุ้น ว่ามันจะมาตัวไหน มันจะเข้าหรือมันจะหลุด ล่างอย่างเดียว อาจจะเป็นบนล่างก็ได้นี่สี่ชุดนี้ สี่ชุดนี้อาจจะเป็นบนล่าง เพราะว่าบนก็ชอบ39 49ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า